อยากจะบอกว่าถ้าผู้ชายคนหนึ่งต้องการผู้หญิงคนหนึ่ง นัทเป็นได้ เป็นผู้หญิงทางร่างกายและจิตใจนัททำให้ได้แค่นี้ส่วนเรื่อง หน้าตาทางสังคม เราทำให้ไม่ได้จริงๆเราเลือกเกิดไม่ได้ เพราะฉะนั้นแต่ว่าเรามีความรัก เราอกหัก เราเจ็บเท่ากัน แต่เราเรียกร้องสิทธิหรือแสดงออกอะไรมากไม่ได้
อืม
เราสามารถแบบ เราก็มีความรักเป็นน่ะ
อืม
เราก็ แต่สุดท้ายคือเหตุผล ที่หลายๆคนเลิกกันอาจจะเข้ากันไม่ได้หรืออะไรแต่แบบ เหตุผลที่สุดท้ายที่สาววายที่สองต้องเลิกกับผู้ชายก็คือ ชาติกำเนิดเรา
สังคมบีบอืม
ซึ่งมันเป็นสิ่งที่แบบ ทำยังไงจะทำยังไงก็ช่างเถอะเธอจะสวยให้ตายเธอ จะดูดีขนาดไหนเธอจะมีความรู้ขนาดไหนแต่ถ้าเธอเป็นแบบนี้คือ เธอก็จะไม่ประสบความสำเร็จเรื่องความรักซึ่งที่ผ่านมาคือต้องเป็นฝ่ายที่
อืม
ต้องเดินออกมาเองทั้งที่ ทำอะไรแล้วไม่ได้พัฒนาอะไรไปมากกว่านี้ไม่ได้คือ การเป็นผู้หญิงทั้งร่างกายและจิตใจอย่างสมบูรณ์แล้วมัน คนอื่นยังคิดว่ามันยังไม่สมบูรณ์มันอาจจะต้องมีอะไรมากกว่านั้นอย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะ เคยมีไหมคะที่ความรักครั้งไหนของนัทเข้ามาแล้วเขาดูไม่ออกเลยว่าเราเคยเป็น
ส่วนใหญ่จะดูไม่ออก
ส่วนใหญ่คิดว่าเป็นผู้หญิงสาว
นั ทคือจะใช้นัทคือไม่ได้ใช้วิธีอะไรคือนัทจะเป็นตัวเองด้วยความเป็นคนตรงๆไม่เคยโกหกว่าเป็นอะไรแต่ถ้าไม่ถามเราก็ใช้ชีวิตแบบผู้หญิงธรรมดา
อืม
เพราะในชีวิตประจำวันนะไม่ได้ทำตัวแบบทำตัวเวอร์จะต้อง ออกไม้ออกมืออะไรขนาดนั้น
อืม
นัทใช้ชีวิตแบบผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งถ้าเธอเข้ามาเธอมาเรียนรู้ฉัน ฉันเป็นแบบนี้แต่ถ้าวันหนึ่งที่เธอรู้อะไรมาหรือสงสัยอะไรนัทไม่เคยโกหก
บอกตรงๆทุกครั้ง
บอกตรงๆว่าเป็นอย่างนี้แต่อยากให้เขารู้ก่อนว่า เราใช้ชีวิตแบบนี้
อืม
เรามีทัศนคติกับความคิดในชีวิตประจำวันแบบนี้
อืม สังคมไทยตอนนี้เปิดกว้างกับ
ค่ะ
โอกาสของสาวประเภทสองมากขนาดไหนคะ
ก็เปิดกว้างมากขึ้นเพราะว่าที่ผ่านมาสาวประเภทสองก็ได้มีตัวอย่างดีๆอย่างพี่ปอยพี่มาออนนภา
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเขาเป็นตัวอย่างดีๆที่ทำให้เรา ก็พลอยดูดีไปด้วยแล้วก็ทำให้สังคมยิ่งรู้ว่าตอนนี้เรามีความใกล้ชิดกับสตรีมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ด้วยกิริยามารยาทและวิวัฒนาการต่างๆทำให้เรามีความเป็น feminine มากขึ้น
อืมค่ะค่ะ เอาละค่ะวันนี้สมควรแก่เวลานะคะหมดเวลาแล้วจริงๆนะคะแต่ว่าต้องขอบคุณน้องนัทมากๆนะคะที่มา ได้แชร์ประสบการณ์ร่วมกันนะคะรวมถึงคุณผู้ชมอาจจะได้เห็นตัวตนของเธออีกด้านหนึ่งไปแล้วนะคะผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยคุณผู้ชมค่ะดิฉันยืนยันค่ะมีความอ่อนไหวมีความอ่อนหวานเหมือนผู้หญิงปกติทั่วๆไปเผลอๆจะมากกว่าซะด้วยซ้ำนะคะวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะที่ได้คุยกันนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
หมดเวลาแล้วนะคะสำหรับ MANGO BANGO วันนี้นะคะเราจะลากันไปนะคะแต่ว่าพรุ่งนี้เราเจอกันใหม่นะคะสิ่งที่เราได้คุยกันวันนี้อาจจะพอเป็นสิ่งที่ทำให้คุณผู้ชมได้มองเห็นสังคมโดยภาพรวมมากยิ่งขึ้นไม่ใช่เฉพาะชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่งเท่านั้นมองเห็นความจริงที่เกิดขึ้นทุกวงการมันมีเรื่องเสื่อมเสียมาตลอดนะคะแต่ว่าโอกาสของสังคมนั่นแหละค่ะจะเป็นสิ่งที่ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันดีขึ้นแล้วก็ผู้หญิงคนหนึ่งหรือว่าใครคนหนึ่งที่รู้สึกว่าตัวเองจะไปไม่ไหวแล้วนะคะเธอจะยืนขึ้นได้ถ้าหากว่าสังคมให้โอกาสของเธอนะคะวันนี้ลากันไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
แสงตะวันแสงจันทร์แสงดาว พรางพราวเป็นประกาย แต่ตัวฉันเป็นเพียงแสงไฟ ใกล้ริบหรี่อยู่ในแสงเทียน เจ็บปวดทั้ง กายและใจ เป็นเพราะชาย คนนั้น ทิ้งความเศร้าไว้ให้กับฉัน ดังใจฉันใกล้ดับพร้อมกับแสงเทียน อยากให้เขารู้ ว่ามันเจ็บ เจ็บเพียงไหน ตอบฉันได้ไหม ว่าฉันผิด อย่างไร จริงสิฉันมันเป็นสิ่งปลอม ใครจะยอม จริงใจ จะโทษเขา ไปทำไม ทำไมไม่โทษ ตัวเอง แม้ว่ากายฉันมันจะปลอม แต่ฉันไม่ยอมปลอมใจ ชีวิตฉัน ก็จะให้ สิ่งสุดท้ายที่เหลือไว้เหลือไว้เหลือไว้ทำไม อยากให้เขารู้ ว่ามันเจ็บ เจ็บเพียงไหน ตอบฉันได้ไหม ว่าฉันผิด ผิดอย่างไร จริงสิฉัน มันเป็นสิ่งปลอม ใครจะยอม จริงใจ จะโทษเขาไปทำไม ทำไมไม่โทษ ตัวเอง แม้ว่ากายฉันมันจะปลอม แต่ฉันไม่ยอม
โชว์ชุดนี้มันไม่มีตัดผมนี่
ปลอมใจ ชีวิตฉัน ก็จะให้ สิ่งสุดท้ายที่เหลือไว้เหลือไว้เหลือไว้ทำไม อยากให้เขารู้ ว่ามันเจ็บ เจ็บเพียงไหน ตอบฉันได้ไหม ว่าฉันผิด ผิดอย่างไร อยากให้เขารู้ ว่ามันเจ็บ เจ็บเพียงไหน ตอบฉันได้ไหม ว่าฉันผิด ผิดอย่างไร